สวัสดีครับผมฤทธิ์มิตซูนะครับวันนี้อยู่ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทเหมือนเดิมครับผมมีหลายท่านนะครับที่เพิ่งออกรถ ไปหรือออกรถเป็นครั้งแรกนะครับอาจจะยังไม่มั่นใจว่ารถของเรานั้นที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงไหนถังน้ำมันเติมอะไรได้บ้างและที่สำคัญนะครับก่อนจะเข้าปั๊มเราอยากจะรู้ว่าที่เติมถังน้ำมันของเราอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำครับตรงนี้เลยครับผมตามมาได้เลยครับผม ในรถของคุณลูกค้านะครับจะสังเกตรูปสัญลักษณ์หัวจ่ายน้ำมันตรงนี้นะครับและที่ข้างๆนั้นก็จะมีลูกศรชี้อยู่นะครับอย่างตัวนี้มันชี้ไปทางซ้ายมือนะครับนั่นแสดงว่าถังน้ำมันเราอยู่ทางซ้ายมือครับผม เมื่อเรารู้แล้วว่าถังน้ำมันเราอยู่ฝั่งไหนเราก็เปิดถังน้ำมันได้เลยครับ Xpander ที่เปิดถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราไปดูที่ถังน้ำมันกัน ครับหลังจากที่เปิดฝาถังน้ำมันเรียบร้อยนะครับเด็กปั๊มเขาก็จะเปิดน้ำมันให้เรานะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าน้ำมันที่รองรับสามารถเติมรถรุ่นนี้ได้ก็คือเน้นหลักเลยก็คือเบนซินนะครับเบนซินมาตั้งแต่ แก๊สโซฮอล์ E20 E10 แก๊สโซฮอล์9195รวมทั้งเบนซิน9195นะครับสามารถเติมได้ เน้นย้ำนะครับเติม E85 ไม่ได้แต่ถ้าเผลอไปเติม E85 เข้าไปต้องทำยังไงนึกได้บอกปั๊มเด็กปั๊มหยุดจ่ายหัวทันทีแล้วเติมน้ำมันเบนซินเข้าไปเลยไม่ว่าจะเป็น91หรือ95เพื่อเข้าไปเจือจางได้นะครับตัวนี้ก็สามารถทำให้รถของท่านนั้นไม่ได้เสียหายได้นะครับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าสนใจดอกเบี้ย 0% นะครับแล้วก็ มีโปรโมชั่นอย่างอื่นอีกมากมายนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ทดลองขับได้ที่ 0813087459 นะครับวันนี้ผมฤทธิ์มิตซูขอบคุณมากและสวัสดีครับ